อ๋อกำลังจะทักเลยว่าไม่มีคนที่สี่ ไปไหนดีเนาะ เราก็ไปมันทุกเมือง เมืองบนเลยไหมเมืองใหญ่ ทำไมไปติดตามคนละสีกันวะ
<chuckles>
เราเรียงแบบถูกต้องเลยนะ
มีไหม
ซ้ายมือมีรถ ขวามือก็มีรถ
หมายถึงคน
อ๋อคนมีลงข้างหลังเราไอ้ที่เขาเรียกอะไรนะข้างล่างอะที่ อารีนาบ้างตรงนั้นอะ
อาๆ อือฮึ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ใช่อารีนาดิอะไรสักอย่างอะข้างหลังเรา
เออตามนั้นเนี่ย
แต่ตรงนี้ไม่มีใครมา วงเป็นไงบ้างโอเค วงเข้าเมืองใหญ่พี่ตึกสูง
อือฮึ
เราจะได้เล่นตึกสูงอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ
<chuckles>
<laughs> ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจไงไม่รู้
เฮ้ยแต่รอบที่แล้วก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่แต่ผมตายไง
อือๆๆ
<laughs> ผมตายไง มันไม่โอเคตรงนั้นแหละนี่วิ่งแบบ
อุ๊ยเจอดรากู
กระสุน200ละ ของดี ดากู
ดอตอ
ดีกว่า SKS แน่นอน
อานี่แน่ MK12 ดีกว่า M16 แน่นอน <chuckles>
ดากูยิงต่อนัด ความเสียหายต่อนัด damage มันแรงกว่าที่ใช้ เราไม่สนเรื่องความนิ่งเราสนเรื่อง damage
เราไม่สนเรื่อง damage เราสนเรื่องคริปโต
อ้าวเดี๋ยวสิเฮ้ย
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดิมันต้องเกมสิ
อ้าวเหรอ
คนละอย่างกันแล้ว
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เราต้องอันนี้ก่อนพี่ คริปโตเดี๋ยวมันก็ได้ พี่เข้าไปแล้วมันไม่หายไปหรอกมันอยู่ตรงนั้นแหละ เห็นตึก
พอดีไม่ค่อยแม่น ก็เลยตาม signal เขา
ตาม ที่เขานั้นมาใช่ไหม
เขาซิกมา
โอเค
แต่ว่าเขาก็ให้มีตั้ง Take Profit กับ Stop Loss ไว้นะ ไม่ใช่แบบว่าเข้าไปแล้วแล้วแบบ
เข้าไปเคว้งคว้างอยู่
หมวยตัว เออเข้าไปเคว้งคว้างอยู่
เข้าไปแล้วทำอะไรไม่ถูก
ไหนวะ เชี่ย
เข้าไปแล้ว
วง
เข้าไปแล้วเกิดคำถามว่าต้องทำไงต่อ เขาเรียกว่าเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ถูกมีแต่คูณสี่จริงๆว่ะพี่
ก็เก็บไว้แล้วกัน
แล้วพี่มียัง
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเก็บไปเผื่อ ทำไมไม่ใช่มีเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวเก็บไปเผื่อแล้วกัน เอ้ย จะมาล้อมอะไรฉัน ฉันไม่ได้เนื้อหอมขนาดนั้น โน่นวิเชาโน่น ไป
เกี่ยวอะไรกับกูอะ
<laughs> แล้วมันวิ่งมาล้อมผมอยู่ <laughs> จะฟาร์มของ ว่าเดี๋ยวมันวิ่งตามหลังมา อย่าตาม กูก็หลง <laughs> อย่าตามมา
เช็คหาอะไร
กูก็หลง
<chuckles>
<laughs> ผมเคยเจอสติกเกอร์ดีท้ายรถไอ้พวกรถที่ว่าชอบเที่ยวนะ อย่าตามมากูก็หลง
อ่า <chuckles> ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น
ไอ้เป๋าสาม เจ็บ
อย่าตามกูมา กูก็ไม่รู้มันออกไหน
เอ๊ะใช่เราไม่รู้ ทิ้งเบอร์3ไปแล้ว ฝากพี่รับหน้าแทนด้วยผมไปละ
มึงคิดเลยว่ากูจะอยู่
<laughs> เฮ้ย พี่ เรามีรถส้มว่ะ
ใช้ดีกว่ามั้ง
ทำไมอ่ะ นั่งเลย
กลัวดักสะพาน
ไม่ได้ข้ามสะพานซะหน่อย ไอ้ตรงนี้เป็นสะพานเหรอ มันมีสะพานเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
มันเหมือนสะพานเลยตรงนี้สะพานปะเนี่ยมาร์ค2อ่ะ ยังไง สะพานจริงด้วยมีคนดักปะ ยังไม่เห็นใครนะ เขาอุโมงค์ด้วยว้าว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเนี่ยเสียงกล้องเห็นไหมเสียงสะท้อน <laughs> ถ้าไม่มีใครดักเราดักไว้แล้ว <laughs> เฮ้ยไทโฟ ไทโฟเจอไทโฟเลย จอดปุ๊บเจอปั๊บนี่แจ่ม
เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่รถ
ทำไมอ่ะ
เราต้องกลับไปที่รถ
วงหนีอีกแล้วเหรอ
เราต้องกลับไปที่รถ
บ้าจริง เข้าในรูพี่ พี่ขึ้นทางนี้เหรอไม่มีทางไปพี่ต้องมามาร์ค2ก่อนพี่
อ่ะโอเคไม่มีทางไป
อ้าว <laughs> เธอ ถ้าเกิดมีรถอาจจะให้ไปมาร์ค2แต่ถ้า <laughs> วงแดงด้วย ถ้าไม่มีรถก็วิ่งครับ โอ้โหแล้วกำแพง เมืองอย่างกับป้องกันไททัน
<chuckles> แม่งอยู่ในรถบรรทุกก่อนนี่ก็ไม่สัตว์
เฮ้ย วงแดงไม่ทำร้ายเราหรอก เคยดูแจ็คสเปโร่ป่ะที่ เดวิดโจนบอกว่าทะเลไม่ทำร้ายเราหรอกแล้วมันก็เอาเรือของมันดำน้ำไปเลย <laughs> ใช่ไง เรือมันดำน้ำได้อะ <laughs> เฮียละเฮียละเสียงไม่น่านั่นเลย
นั่นไง
ไปดีกว่า
เสียงหน้าครบไม่ไรเหี้ย
ไป เออ <laughs> พี่เจ้า
มึงอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ
พี่เจ้าผมจะถึงไอ้นี่แล้ว ไอ้เรือที่มีไอ้นี่อะ เรือที่มีใบพัดอะ
ไม่เป็นไร เออไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นไปก่อน
ไม่มีที่แอบ
มึงบอกวงแดงไม่ทำร้ายมึงไง กูบอกแล้วว่ากูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อเด็ดขาด
โถ่เอ้ย ทำไมเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับผมได้วะ <laughs> วงฟ้านี่ทำร้ายเราแน่ๆ <laughs> รีบดึงเถอะ รอด้วยนักท่องเที่ยวไปด้วยไป เอ้ยท่าเท่ว่ะเวลาดูข้างหลัง มาร์คสองมีทางเข้าพี่ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ซีเรียสพี่ก็ขับไปตามน้ำได้เลย ตามน้ำดีกว่าตามน้ำดีกว่า
ฮะ
ตรงไปตามน้ำดีกว่า เนี่ยที่จริงใจเข้าซ้ายมือตรงนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหมที่ร่องแตกอะร่องแตกเข้าได้ เอ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้แดกก็หรอก
อยู่ไหน
อยู่อยู่
เอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
บนตึกบนตึกบนตึก คานลงมาคานลงมา เอาควันไหม
ไม่ต้องอ่ะ
น่าจะบนตึก อ๋อหน่วยวิ่งไปโน่นละ วิ่งไปตรงนั้นละ
ไหนฮะ
mark นั่นน่ะ mark ส้มอ่ะ
อ๋อไปเอาไอ้นี่ก่อนไปเอาตรงนี้ก่อน
ข้างล่างเลย มันเข้ามายังอ่ะ มันอยู่ mark ส้มอ่ะ mark ส้มมันเล็งเราไม่เลิกเลย ผมเล่นใน mark ส้มนี้ก่อนก็ได้ เฮ้ยหลังเข้า
หึ
หลังเข้า คุณรู้หมดยังนะ เข้าวงดีกว่าไป เข้าวงกับพี่ผมว่าไม่โอเคแล้ว
เดี๋ยว ไป
วงบีบแล้ว
รถส้ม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 
รถส้มจ๋าพี่มาแล้ว ตรงไปค่ะ ตรงไปตรงนี้ลงได้พี่มีทางลงข้างหน้า เอ้าแล้วผมติดอยู่ข้างใน
ไม่กูต้องฮิวกูต้องฮิว
ใช่ผมก็ต้องฮิว เอาวงยังไม่สุดอีกเหรอ
ยัง
อย่างเฮี้ยเลย
ออกทางไหน
ได้หมด
เอ้า เอ้าทำไมขึ้นรถไม่ได้อะ
จมน้ำก็จมน้ำ
เอ้าเวรกรรม
วิ่ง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  แล้วจมน้ำเฉย
เออ
<laughs> เอ้ย โอเคกระโดดเกาะได้
เข้าตึก
นึกว่าจะเกาะไม่ได้
เอา
<laughs> ผมนี่ โอ้ยใจหายแวบเลย
โอ้ยเหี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 ้ยเนี่ยยังไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
ผมว่าสถานการณ์เราแย่พี่ แล้ววงไกลด้วย อัดยาเข้าไปเพิ่มความเร็วในการวิ่งอีกประมาณ 4-5 ซอกตึกก็ถึงแล้ว จะเก็บปืนวิ่งก็ไม่กล้า <laughs> กลัวเจอคน
ไม่ต้องกลัวเพื่อนมารับแล้วนู่น
เพื่อนมันหลงเพื่อนมันหลงพี่เพื่อนมันหลงเฮ้ยมาได้วะ
รับกูเหรอ
เฮลเพื่อนเลี้ยวมาเลี้ยวมา เอ้ามันก็ลงมาวิ่งอยู่เหมือนเรา
โถ่เอ้ย
แย่ว่ะพี่
อะไรอะ
วงต่อไป บีบแล้ว
เหี้ย
เก็บปืนวิ่งแล้วงานนี้ แล้วโอเควงไกลด้วย <laughs> ชีวิต ไม่ต้องยิงใครแค่เข้าวงก็ไม่ค่อยรอดแล้ว
เออ
ยาวเหลือหนึ่งอันพี่ ไอ้เจนี้ยิงมันบอดเลย
เออยิงกันไป
อ้ายยิงกันไปไม่ใช่ยิงกูมึงยิงกันไปไม่ใช่ยิงกูมึงยิงผิดคนแล้ว
หึ
มึงยิงผิดคนแล้วมึงยิงผิดคนแล้ว มึงยิงกูทำไมยิงกูทำไม
โอ้โหแล้ววง
บอทออกมา บอทออกมาโอเค
บอทเหรอ
บอทไอ้สองตัวที่ผมยิงเมื่อกี้บอท แต่พวกนี้ไม่ใช่
กูจะถึงละ
ยาหมดแล้วยาหมดแล้วยาหมดแล้ว
จะถึงละ กูก็หมดแล้ว
บอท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 ออกมาบอทเร็ว
ไปเลยไหม ไปเลยไหมกูมีเท่าเนี้ย
ไป ผมไม่มีอะไรเลยยาผมไม่มีเลยตอนนี้ผมเหลือแค่กระสุนกับยาน้ำ เฮ้ย เอ้ย โอเคได้ยามาหน่อยหนึ่ง หิวก่อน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 ไปเข้าวงก่อน เอ้ย เอ้ย ไอ้บอท ไอ้บอทชั่ว ไอ้บอทชั่วพี่มันฆ่าผม มันอยู่หลังต้นไม้ที่ mark เลย
เห็นแล้ว
ส่วนผมมีคูณ6นะพี่แล้วก็มียาอยู่อันหนึ่ง อยู่2อันนี่แหละแล้วก็พาบันแผล10เก็บไปเลย เก็บแล้วก็ไปเลยเอาไม่เอาเหรอ
ไม่เจ็บแล้ว
แค่เข้าวงก็เหนื่อยอ่ะ
เออ
แต่ยาน้ำมาปองนึง
โอ้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเชี่ยไปบนบ้านมีคน
มีคน ยิง เข้าบ้านเล็กไปละ บ้านเล็กไม่มีคน airdrop แอบริมทะเลไหม แอบได้ไม่มีที่แอบ ไปอยู่ในทุ่งดอกไม้พี่ มันสูงกว่าดอกไม้หน่อยหนึ่งอะ เพื่อนขึ้นแท็กซี่แล้ว เพื่อนมา airdrop วะพี่
เอาเลยตามสบายมันนะไอ้เหี้ย
เพื่อนจอด เก็บ airdrop ได้อะไรมา มีคนอยู่ในบ้านมีคนยิงเพื่อน เพื่อนจะเคลียร์บ้าน เย็ดเพื่อนเอาเรื่องเหรอเพื่อน ซ้ำเพื่อนซ้ำ เออนั่นแหละ
เจอละกูเจอละ
ตัดไปทางพี่เชา
อยู่นี่
ออกมาแล้ว ขวา ไม่ใช่ต้นนั้นมันออกไปแล้วนั่นนั่นไปต้นที่สามละนั่นแหละ นั่นแหละ ไม่ใช่นั่นแหละนั่นเออต้นนั่นแหละต้นสุดท้าย น่าจะหมอบคลานออกมาจากต้นไม้อะคิดว่านะ น่าวิ่งออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว เปาะเปาะ เปาะเปาะ <laughs> กระโดดล่วงกลางอากาศว่ะ เหลือคนเดียว เอ้ยเหลือคนเดียวล้างขี้เอาแชมป์มาให้ผมด้วยเหลือคนเดียว อยู่ที่
โอเค
airdrop ที่
ฮะ
อยู่ที่ airdrop อยู่ที่ควันสีขาวอ่ะที่เพื่อนอยู่อ่ะอยู่หลังกำแพงเลย อยู่ในบ้านอ่ะ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
ได้ได้แชมป์ได้แชมป์
แล้วทำไมผมตายวะ